พร้อมจะเชิญผู้สัมภาษณ์จาก
พี่ออส
พี่อยู่ข้างหลังข้างหลังช่วยพี่ถามหน่อย
พี่ออสนั่งเลยได้เลยครับพี่
ไม่พี่เราต้องสัมภาษณ์ดีดิเอาดีๆ
ผมว่าพี่เขาเคยแสดงหนังนะ
พี่เอกแหละ
เขาเป็นนักแสดงโฆษณาแสดงหนังแสดงละครด้วย
เยอะเลยครับ
ใช่ไหมพี่เขา
อืม
คือไม่พอ
เคยเห็น
คืออยากเปลี่ยนอาชีพครับอยากลองทำดูอะไรเงี้ย
คือพูดง่ายๆคือทำอะไรไม่ดีสักอย่างไงก็เลยอยากลองอย่างอื่นดี
ใช่ เฮ้อพี่
หน้าตาได้เลย
เกือบปูมาดีแล้ว
เคยเคยดูหนังช่องเจ็ดไหมไม่ใช่
รูปร่างหน้าตาก็
ใช่
ใช่ช่องเจ็ด หนังบู๊
มีหนังบูด้วย
ใช่ไหม
เป็นตัวไหนเกาะเพชรเจ็ดสี
ไม่ใช่
ไม่
คมแฝกฮะโดนตีหัวตาย
หนังไหนอะ
เป็นตัวไม้แฝก
อืมโอเคค่ะ
ไม่เล่าให้น้องฟังดิน้องอยากรู้
เคยแสดงเหรอ
อะไรฮะ
เรื่องอะไร
หนังเหลืองเรื่องอะไรช่อง
ละครอ่ะ
ส่วนมากคือจะเป็นช่องสามเนี่ยที่ก็เล่นกับพี่ออสนะฮะใช่เอกเล่นเรื่องแรกกับพี่ออสแล้วพี่ออสพอรู้จักกันก็เลยแบบว่าเอยอยากทำงานด้านอื่นบ้างอะไรเงี้ยอยาก
ช่องสาม สาม
อืม
อ๋อ
จากนอกจากละครนอกจากโฆษณาอะไรเงี้ยใช่ฮะเราก็เลยแบบอยากลองฝึกงานด้านอื่นเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะเหมือนคนเราอะมันต้องมีอะไรที่ต่อยอดอะไรเงี้ย
คุณหน้าอยู่ค่ะ
ตอนนี้
เพราะจริงๆอ่ะคือ
กลับกัน
ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกหรือตัวอะไรเงี้ยทุกคนมีปัญหาหมดแหละแต่ว่าเราจะแก้ปัญหาเลือกที่จะแก้ปัญหาไงอยู่ที่ว่ายอมไม่ยอมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพอมันเป็นแรงบันดาลใจไงเอกก็เลยว่าเอ๊ะแรงบันดาลใจแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
อย่างเช่นตัวเอกก็เกิดในพวก
วัดกันที่ ผลงาน
ใช่
คือชุมชนสลัมอะไรเงี้ย
อย่าวัดกันที่ระหว่างทาง ไม่ได้อะไรเลย
คือเราก็อยากเราก็ไม่อยากแบบต้องแบบวนลูปอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยเอกก็เลยว่าเออเคยอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจของตัวเราเองตัวเขาอะไรเงี้ยเออมันจะช่วยเหลือคนที่ เขาไม่ได้เข้าถึงปัญหาตรงเนี้ยยังไงแค่นั้นเอง
โอเคผมได้บทสัมภาษณ์
ตกลง
โอ
แล้วครับขอบคุณครับ
สัมภาษณ์
เคเนาะ
ฮะยังครับ
พี่เอกครับ
เหรอตกลงใครสัมภาษณ์ใครเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าพี่แลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกัน
ตกลงตกลงพี่เอกมาสัมภาษณ์หรือว่าหรือยังไง
แลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกันพี่
อ่ะโอเคครับผม
อ่ะมา
เริ่มนะอ่ะ
เอายังเอายังอ่ะ
ถ่ายเลย
record
action เราไม่ได้ อ่ะ
โอเคครับตอนนี้อยากจะทราบตั้งแต่ตอนที่ น้อง น้องเนี่ยที่ช่วงที่เรียนเนี่ยแล้วคือทำไมน้องถึงมีปัญหาทำไมแม่ถึงแบบว่ายังที่จะผลักดันน้องอยู่อะครับแม่
ก็แม่ก็คิดว่าน้องก็เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะคือต้องได้รับการศึกษา ค่ะตอนแรกก็หาที่เรียนเยอะมากเหมือนกันค่ะไปแต่ละโรงเรียนเขาก็บอกว่าทำไมไม่ไปเรียนที่ โรงเรียนแบบ เด็กพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พาไปละโรงเรียนเด็กพิเศษก็บอกว่า เดี๋ยวนี้เขาให้เรียนแบบเรียนโรงเรียนรัฐบาลเขา
ก็คือ
รับนะค่ะ
เรียนร่วมกับคือเด็กปกติใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหมือนแบบเขาเกะแก่งเกี่ยงเขาเรียกอะไร
แกง
เหมือนเกี่ยงกัน
อ่าเอา
ที่จะเอาเราที่จะรับเรา
ที่จะรับใช่ไหมใช่ไหมฮะ ก็คืออันนี้คือหมายถึงว่าที่โรงเรียนพิเศษ
อืม โรงเรียนพิเศษที่เชียงราย
ก็คือเกี่ยงเกี่ยงใช่ไหม
เกี่ยงเกี่ยงก็คือเราอยู่โรงเรียนปกติมาก่อน
อ่าอ่า
แล้วโรงเรียนปกติในเมื่อที่แบบเราเรียนสูงขึ้นเราก็ต้องได้อยู่ชั้นบน เขาก็ไม่ยอมที่จะให้เราอะมาเรียนเขาบอกมีสองอย่างคือหนึ่งเราต้องย้ายโรงเรียนกับสองเรียนที่เดิมแต่ว่าให้ไปอยู่ที่ห้องพักครู ซึ่งเราจะไม่ได้เจอเพื่อนเลย เราก็เลยแบบ ตอนนั้นแม่ก็ พยายามหาที่เรียนใหม่ แล้วพอหาที่เรียนใหม่ก็ว่าเขาก็ไม่เอาเรา เราก็แบบได้พูดไปพูดมาก็เหมือนมีคนแนะนำให้ไปเรียนที่ศรีสังวาล แต่เป็นที่นนทบุรีแต่เรารู้สึกว่ามันไกล
อ่าอ่า
แม่รู้สึกว่าไกลอย่างเงี้ยก็เลยแบบ มาที่เชียงใหม่
ก็คือ
ศรีสังวาลเชียงใหม่
พอดีเขาก็บอกว่า
กลับมาที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะ
ที่เชียงใหม่ก็มีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าลอง ไปถามดูเขาก็ว่าก็รับ โรงเรียนเชียงใหม่นี่ ได้กี่ปีคะ
อ่าเขา
ก็คือเป็นรุ่นที่สองที่สาม
ใช่ผมน่าจะเป็นรุ่นที่สองที่สามของโรงเรียน
ค่ะ เพิ่งเปิดนะคะ
เอาคำถามขอเริ่มต้นเลยครับว่า ตอนที่น้องอยู่ท้องรู้ไหมว่าน้องเป็นอย่างนี้เอ็กซเรย์อะไรเงี้ย
ก็ไปฝากพิเศษคุณหมอค่ะหมอว่าปกติไม่เป็นไร เพราะว่าเด็กก็ดิ้นมากไม่ดิ้นมากเงี้ยค่ะ
อืมก็คือไม่รู้
คุณแม่ก็บอกน้องบอกคุณหมอว่า น้องไม่ค่อยดิ้นนะเงี้ยคุณหมอไม่เป็นไร เพราะว่าใกล้จะคลอดแล้วก็เด็กคงขยับตัวไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงคุณหมอก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้
คุณหมอก็ไม่รู้ก็อัลตราซาวด์ก็ปกติค่ะ
อ๋อเพราะ ตอนคลอดมาก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับก็คือมีความ
คลอดออกมาก็เหมือน นั่งขัดสมาธิออกมาค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ในตู้อบ3 วันถึงจะได้เห็นหน้าลูกเนี่ยค่ะ
ครับเข้าใจแต่หมายความว่าออกมาปุ๊บน้องก็มีความเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เกิดป่ะ
ก็ เยอะกว่านี้อะค่ะ
อ๋อยังเยอะกว่านี้ก็คือเป็นเลยก็เป็นโรคนี้เลยใช่ไหม
อันนี้คือผ่าตัดค่ะ เป็นโรคอย่างนี้เลย
ตอนนั้นพอรู้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะอยากก็อยากใจหนึ่งก็อยากเห็นน้องอะค่ะ อีกใจหนึ่งก็กลัวกลัวก็กลัวอยู่อะค่ะ
กลัวแล้วกลัวจะเลี้ยงไม่ได้หรือว่ากลัวจะ
คิดไปต่างๆนานาว่าเป็นยังไงอะไรแต่เขาก็ไม่บอกให้ มากไงค่ะบอกว่า น้องไม่ค่อยสมบูรณ์นะอะไรเงี้ยบอกแค่เนี้ย เราความเป็นแม่เขาเนาะก็ตกใจ น้องจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนที่แม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเหมือนเขาจับแยก พอเกิดมาปุ๊บเขาจับแยกเรากับแม่เลยเงี้ยไม่ให้แม่เห็นเราเหมือนเขากลัวว่า แม่จะรับเราไม่ได้เงี้ยฮะ
อืม
อืมนั่นแหละ
แต่เห็นก็สุดท้ายเห็นก็
เห็นสุดท้ายก็น้องเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยก็ร้องเหมือนเด็กปกติทั่วไป
อืม
อือฮึ
แต่แค่ แขนกับขาเขา ไม่เหมือนเด็กค่ะไม่เหมือนเด็กคนอื่น
ไม่สมบูรณ์ แต่เราก็รู้สึกว่า ไม่ได้ถือว่า อะไรก็แบบอ่ะก็ต้องเลี้ยงใช่ไหมอย่างเงี้ยป่ะหรือว่าถ้าก็จะเลี้ยงต่อเขาต่อไปในก็ลูกเราแค่นั้นใช่ไหม
ค่ะก็ต้องเลี้ยงยังไงก็ลูกเราค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ ตอนก็ฟังจากพ่อมาพ่อบอกว่ามีพยาบาลอันนี้พ่อแท้ๆนะพ่อบอกว่ามีพยาบาลแบบว่าเหมือนกระซิบกันว่าเออเด็กเด็กห้องเนี้ยเด็กเป็นคนพิการสงสัยแบบ พ่อกับแม่แบบไปทำอะไรไม่ดีไว้อะไรเงี้ยผลก็เลยเป็นกรรมที่เกิดกับลูกอะไรเงี้ย
อืม อันนั้น
เขาก็พูดกันไปต่างๆนานานะอืม
ตอนนั้นคือแม่รู้สึกไงครับตอนที่ฟังจากคนอื่นที่เขาพูดว่าเอ๊ะมันเป็นผลกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คิดว่าคงไม่น่าจะเกี่ยวค่ะ
แล้วคือตอนนั้นที่เรารู้สึกว่าพอเห็นน้องอะตอนที่น้องเป็นสภาพเงี้ย อันนี้เอกขอโทษนะครับถ้าเกิดถามว่าตอนนั้นคือ เคยคิดไหมว่าเฮ้ยเอ๊ะ หรือเราอยากจะเอาน้องไว้หรือเราไม่อยากให้น้อง ใช้ชีวิตต่อหรืออะไรเงี้ยครับ
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
ไม่เคยคิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะ แม่ก็รักลูกเนาะแม่ทุกคนเนี่ยค่ะก็รักลูก ถึงแม้จะเป็นยังไงก็คือต้องเลี้ยง และเราก็ต้องรักเขาให้ยิ่งกว่า เด็กปกติทั่วไปอีกเนี่ยค่ะ
แล้ว
ทุ่มเท
พอโตมาตอนที่น้องช่วงเริ่มเรียนประถมเนี่ย คือเรียนโรงเรียนรวมใช่ไหมครับหรือว่าเป็นโรงเรียนพิเศษ
เรียนโรงเรียนปกติค่ะเรียน
ปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรียนปกติตอน
โรงเรียนอนุบาล
ตั้งแต่อนุบาล
ตั้งแต่อนุบาล
ใช่
อนุบาลบ้านไทรย้อย
เมื่อก่อนอยู่ไกลอยู่ที่
พิษณุโลก
พิษณุโลกเพราะพ่
ที่พิษณุโลกใช่ไหมครับ
อรับราชการที่นู่นแต่เป็นตำรวจ
ค่ะ
อ๋อนั่นคือพ่อ
พ่อแท้ๆ
พ่อ
พ่อแท้ๆ
แท้ๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาที่ไหนนะ ย้ายมาอยู่ที่แม่สาย
ที่แม่สายอำเภอแม่สาย
ใช่ตอนนั้นช่วงประถม1 ถึง 3
1 ถึง 3
แล้วก็ย้ายมาที่ศรีสังวาลเชียงใหม่ อืม
แบบเอกสัมภาษณ์บางทีเอกต้องให้สัมภาษณ์ที่พูดจบแล้วเอกก็สัมภาษณ์ คำหนึ่งดูยาวๆแทรกเพราะบางทีคำพูดมันอาจเป็นคำพูดที่เอามาใช้ในหนังได้
อ๋อโอเคครับ
เช่นแบบตอนจบแบบ อย่างที่ลูกเราแม่ก็ต้องเอาไว้ถูกนะแต่บางทีเอกพูดสัมภาษณ์หยอดหยอดหยอดบางทีเป็นทับไดหลอกเขา
อาครับ อ๋อโอเคครับ
บางทีให้เขาพูดให้จบแล้วก็จะสัมภาษณ์มุมไหนก็ค่อยสัมภาษณ์เผื่อใช้ได้โอเค
โอเคครับได้ครับพี่ แล้วตอนช่วงที่เรียนตอนช่วง1ถึง3ใช่ไหมตอนที่อยู่พิษณุโลก
มาสิ
อนุบาลที่
อนุบาล
ตอนอนุบาลใช่ไหม
อนุบาลค่ะ
ตอนช่วงนั้นพอเริ่มเข้าตอนช่วง
ประถม
ประถมเนี่ยครับคืออยู่ที่ไหนครับแม่
อยู่แม่สาย
อยู่แม่สายแล้วตอนที่ช่วงเรียนประถมเนี่ยคือเป็นโรงเรียนเรียนปกติ
เรียนปกติ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วคือ
ใช่
เรามีเพื่อนที่สนิทไหมครับ
เพื่อนที่สนิทตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขาก็เหมือน เพื่อนที่สนิทตอนนั้นนี่จะชื่อเฉิน มีแบบที่สนิทอยู่คนเดียว นะครับ ที่จำชื่อได้แล้วก็คุยกันทุกวันอ่ะตอนนี้ก็เป็นหมออยู่ที่ หมอจีนอยู่ที่ กรุงเทพละ ใช่เขาดูแลเราตลอดเนี่ยครับ แล้วก็ตอนนั้นก็แบบคุณครูเขาก็ดูแลเราอย่างเงี้ย แต่ก็ลับหลังก็จะเหมือนแบบก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนก็มาพูดแบบไม่ค่อยเอาใจใส่เราเท่าไหร่บางทีอย่างเงี้ยนะ อืม
นี่คือเพื่อนที่ชื่อเฉิน
ไม่หมายถึงครู
หรือว่าเพื่อนคนอื่นคุณครู
ที่นั่น
อ๋อแล้วกับเพื่อนเพื่อนคนอื่นน่ะเขามองเรายังไง
เพื่อนคนอื่นด้วยความที่เป็นเด็กเขาก็ถามเนาะว่าเป็นอะไรทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะตอบเขายังไงเพราะว่าเราก็ยังเด็กอยู่แล้วเราก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรแบบนี้พอเราเจอคำพูดเพื่อนมาเราก็เอามาบอกแม่ อามาพูดให้แม่ฟังตลอดเมื่อก่อน แม่ก็บอกว่า อย่าไปบอกแม่เยอะหรืออย่าไปพูดให้แม่เยอะอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นแบบแม่ก็จะสอนให้เราอดทนนะเหมือนเป็นการขี้เหมือนเราเป็นคนขี้ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้รู้สึกอดทนไปนะเงี้ย
เดี๋ยวขอเสริมหน่อย พี่อยากรู้อะ ความรู้สึกตอนที่เข้าไปอยู่โรงเรียนประจำอะ แล้วเราโดนเพื่อนล้อหรือโดนเพื่อนถามหรืออะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
โรงเรียนประจำเป็นโรงเรียนเด็ก ปกติ
อืม
เอ้ยเป็นโรงเรียนเด็กพิการอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อเหรออ่ะแล้วเราเข้าโรงเรียนปกติเมื่อไหร่
ใช่ เข้าป
ป.1 ถึงป .3
.1 ถึงป .3 แล้วก็มาเข้าอีกทีตอนม.4 ถึงม.6
พี่อยากรู้ความรู้สึกตอนที่เราเข้าไปโรงเรียนปกติแล้วเพื่อนปกติมาคุยกับเราหรือมาพูดบูลลี่หรือว่าอะไรเรา
โอ
หรือ้มีโดนแกล้งอ่ะมีโดนแกล้งอ่ะ
มีไหม อืม
ม.4 ถึงม.6
เล่าให้พี่ฟังหน่อย
ดีกว่า ม.4 ถึงม
เออใช่เออ
เล่าให้พี่ฟังหน่อย
.6
เอา
ม.4 ถึงม.6 นี่คือแบบ จับรถเข็น พุ่งพุ่งเร็วๆและแรงบางทีแบบไอ้ครู มึงเล่นวีลแชร์ drift เป็นไหมวะอย่างเงี้ยก็จับเราแบบจับ บิดรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยบิดซ้ายบิดขวามันเกือบตกรถเข็นบางทีแบบ ยก ยกยกขึ้นบันไดบางทีก็เขย่าเราบางทีอย่างเงี้ยก็เล่นนะบางทีแบบไอ้ครูมึงจะมาทำไมวะมึงมามันก็เป็นภาระของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำไมไปอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ สมมติว่าเป็นวันไหว้ครูใช่ไหมครับก็คือโรงเรียนเขาก็จะแบบไม่ก่อนวันไหว้ครูหนึ่งวันเขาจะมี กิจกรรมทำพานนั่นนี่ไอ้ครูมึงจะมาทำไมมึงก็มาเป็นภาระของคนอื่นเขามึงก็ทำไมไม่ไปอยู่โรงเรียนประจำนู่นไปอย่างเงี้ยกลับไปอยู่นู่นไอ้วีลแชร์อะไรอย่างเงี้ย เออก็ว่าเราแรงๆบางทีเราก็กลับมาบ้านโทรหาแม่ ร้องไห้ หรือบางทีแบบว่า เขาเรียกอะไรมันเป็นผลกระทบทำให้เรารู้สึกเครียดมากขึ้นนะและยิ่งแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อกับแม่เราแยกทางกันแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบว่า รู้สึก คุณค่าเราอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะนะครับ เราไม่รู้เราจะทำยังไงอย่างเงี้ยอืม
น้อยใจไหม
อะไรนะครับ
น้อยใจ
น้อยใจ
มีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนน่ะรู้สึกน้อยใจรู้สึกเมื่อก่อนรู้สึกน้อยใจว่าทำไมเพื่อนถึงว่าเราแบบนี้ทำไมเพื่อนถึงชอบพูด แดกดันเราแบบนี้อย่างเงี้ยบางทีแบบ เราจะเจอหลายกลุ่มเนาะกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าเป็นปากแม่ค้าบางกลุ่มเพื่อนเป็นกลุ่มคนรวยที่นิสัยก็ไม่ดีบางคนอะแบบดูถูกชอบดูถูกเห็นหน้าเราก็แบบ ปากไม่ว่าอะไรนะแต่สายตาว่า คือจะมองเราตั้งแต่ปลายเท้าจรดหัว อย่างเงี้ยอารมณ์บางทีมองหัวจรดปลายเท้าอะไรเงี้ยบางทีชอบพูดแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนพูดกระทบกระทั่งจิตใจเรามากเกินไปอย่างเงี้ยจนบางทีแบบ คุณครูที่โรงเรียน เขาที่โรงเรียนเด็กปกติเขารู้ว่าเราเจอปัญหาอะไร แต่เมื่อก่อนเราเป็นคนขี้เกรงใจก็แบบเพื่อนว่าอะไรแม่ก็บอกให้เราอดทนตลอดแล้วก็เงียบแล้วก็อดทนแต่คุณครูอะดูสายตาเราครูดูออกว่าเรารู้สึก ว่าเราเจ็บปวดขนาดไหนครูก็เลยพูดในห้องเรียนเลยว่าเห็นไหมเขาอะ เป็นแบบนี้เขาอะไม่เคยว่าอะไรพวกเธอเลยอะไรเงี้ย แบบเพื่อนก็ฟังประมาณวันสองวัน แต่ก็กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วอย่างเงี้ยก็ว่ากันเหมือนเดิมแต่ก็ตอนนั้นก็มีเพื่อนสนิทอยู่ชื่อดาว ชื่อดาว ชื่ออาลีอย่างเงี้ยครับเขาก็ดูแลเราดีแล้วก็มีชื่อแพ็คด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลเราค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันช่วย ไปรับไปส่งส่วนใหญ่บางทีเพื่อนเพื่อนกลุ่มผู้ชายจะไม่ดูแลไม่ค่อยดูแลเราแต่เพื่อนผู้หญิงอาจจะดูแลเรา เพื่อนผู้ชายบางคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเขาก็จะ จับเราแบบว่า ปล่อยไว้ที่โรงอาหาร คนเดียว ถึงเวลาสอบแต่ไม่พาเราไปสอบ อย่างเงี้ยจนแบบ เราเจอรุ่นน้องรุ่นน้องถึงต้องเข็นเราพาเราไปสอบ อย่างเงี้ย
แล้วเราเป็นคนขอร้องรุ่นน้อง
อืม ใช่เราต้องเป็นคนบอกว่าช่วยพาพี่ไปสอบหน่อยพี่ไม่ได้สอบ
แล้ว ขนาดครูพูดอย่างนั้นแล้วไอ้สายตาที่แบบมองเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
เหมือนเดิม เขายังมีเหมือนเดิม
ทั้งเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องมองเหมือนกันหมด
อืส่วนใหญ่เป็นเพื่อนในห้อง แต่เพื่อนนอกห้องน่ะเราไม่ได้ค่อยได้รู้อะไรเพราะว่า เรา ส่วนใหญ่เราโฟกัสแค่เพื่อนในห้องของเราเนี่ยเพื่อนนอกห้องเรามีเราก็มีสนิทด้วยแต่ว่าถึงเวลาเรียนก็ต้องแยกย้ายกัน ส่วนใหญ่ที่แบบสนิทกันก็จะมีข้างในมีเพื่อนนอกห้องอิจฉา <chuckles> ไม่รู้จะอิจฉาทำไมเราไปแข่งศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ให้กับโรงเรียนเด็กปกติ แต่ว่าเราได้รางวัลชนะเลิศมา ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งเขาก็อิจฉาเราอีกแล้วว่าเราได้รางวัลนั่นนี่ให้โรงเรียนนั่นนี่ เราก็แบบทำไมต้องอิจฉาเราอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็คือเราก็ไม่เข้าใจเขา
รู้สึกยังไงกับไอ้สายตาที่เขามองเรา
อึดอัดเรารู้สึกอึดอัดที่แบบบางทีเราจะต้องแบบไปเจออย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องใจดีสู้เสือยิ้มให้เพื่อนคุยปกติเหมือนแบบเหมือนทุกๆวัน พยายามไม่คิดมากกับเขาว่าเขากำลังคิดกับเราแบบนี้อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะเจอสายตาแบบไหนแม่เราก็จะบอกเราเสมอว่า เราจะต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่ ก็ต้องให้เขาแบบยกเราขึ้น ข้างบนบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าพาเราไปที่อื่นแบบที่ มันเป็นพื้นที่ที่เราไปไม่ได้ก็ต้องแบบพึ่งพาเพื่อนเพราะฉะนั้นแบบถ้ามีอะไรก็เก็บไว้ในใจ เราก็เลยเก็บไว้ในใจมาตลอดครับ
เพื่อนเคยแกล้งถึงขั้นแบบเลือดตกยางออกปะ
ถึงขั้นเลือดตกยางออกไหมเหรอครับ ถ้าช่วงม.ปลายเนี่ยน่าจะ ไม่มีนะเรื่องตกยางออกมีแต่แบบ ยกวีลแชร์แล้วให้เราหัวฟาดพื้น เฉยๆแล้วหัวโนอย่างเงี้ย
ยังไงอะเล่าให้ฟังได้ไหม
โอ้นั่นก็หนักหนักตกเลือดยางออก
เออคือแบบยก
เล่าให้ฟังได้ไหมเขาทำไง
เขาจะยกขึ้นบันไดเมื่อก่อนโรงเรียนนั้นยังไม่มีทางลาดขึ้นเขาก็จะมี สองคนประกบหน้าสองคนประกบหลังจับล้อ ล้อหลังล้อหน้าให้ยกขึ้นบันไดใช่ไหมครับ เขาก็จะจับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ ไอคนข้างหลังสองคนมันทะเลาะกันอะ มึงจับด้านซ้ายสิมึงจับด้านขวาสิมึงจับและไอคนข้างหน้ามันก็เหมือนจะรำคาญคนข้างหลังจับล้อเราเลยยกขึ้น ก็หัวฟาดพื้น ใช่
อาจจะไม่ได้แกล้งหรอกครับอาจจะรำคาญไอ้คนนั้นก็เลยแค่ประชดแต่ไม่ได้แกล้งตั้งใจ
น่าจะแกล้งคนข้างหลังอันนั้นน่าจะรำคาญคนข้างหลังแต่ไม่ได้รำคาญเรา
ก็คือไม่ ได้ตั้งไม่ได้แกล้งแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขาผลโนอันนี้ผมกลับไปนิดเดียวกลับไป
อืม
โรงเรียนตอนมัธยมชื่อโรงเรียนอะไรครับ ม
สันทรายมปลายอะสันทรายวิทยาคม
ฮะ อยู่แถวนี้อยู่แถวสันทรายใช่ไหมครับ
สันทราย
แม่โจ้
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 ใช่
แล้วเริ่มสนใจศิลปะรู้ตัวเองว่าตัวเองชอบศิลปะแล้วสนใจแล้วมีพรสวรรค์ตรงนี้เมื่อไหร่จากอะไร
ความจริงเริ่มมีความสนใจตั้งแต่เราเรียนศิลปหัตถกรรมเอ้ยไม่แข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียนตั้งแต่ม.2 ที่ศรีสังวาล
ก่อนที่เราจะเริ่มแข่งเนี่ยเราต้องรู้อยู่ว่าเราชอบศิลปะเราทำได้ดีมาถึงเราสมัครไปแข่ง
อืม
ตั้งแต่เด็กคุณแม่ครับตั้งแต่เด็กเขาวาดรูปด้วยปากมาตลอดเลยไงฮะหรือเปล่า
ก็ ใช้ตอนแรกก็ใช้ปากกาดินสอวาดกำแพงก่อนนะคะ
ใช้ปากวาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คาบดินสอแล้วนอนลงไปกิ้ง
ก็ลองให้เขาใช้มือแล้วเขาทำไม่ได้ค่ะก็เลย
อ่า ก็เห็นว่าเขาทำว่าเขาวาดได้ดีด้วยปากก็ยังวาดได้ดี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เขียนหนังสือเขียนอะไรได้ก็โอเคให้ เขาอิสระตามที่เขานะคะเหมือนถ้าเราบังคับเขาก็จะเครียดนะคะ
อืมอืมโอเค
เคยคุยกับครูที่แม่สายเขาบอกว่าครูคนนี้คือสนิทด้วยเขาบอกว่า
ชื่อครูอะไรฮะ
ครูอุดม
ครูดมผู้ชายนะ
ครูอุดมปิงวงศ์เขาบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย ความสามารถเราที่เห็นชัดก็คือร้องเพลง ร้องเพลงอะมาก่อนวาดรูปแต่ว่าเขาก็ยังงงอยู่ว่าวาดรูปอะมาได้ยังไงน่าจะเป็นเพราะว่าเรา ต้องน่าจะแต่ตั้งแต่ประถมมีคนแบบไปอยู่ศรีสังวาลอ่ะมีคนมาทำกิจกรรมวาดรูปนั่นนั่นนี่นี่แล้วก็ไปวาดรูปกับเขาเราก็รู้สึกว่าทำแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายและอีกอย่างหนึ่งมีกิจกรรมไหนมาด้วยความที่เราเป็นของแปลกอะเนาะใช้ปากวาดรูปคนเดียวทั้งโรงเรียนมีแต่เราคนเดียว ครูเขาก็จะ อัดเราให้เราไปเหมือนแบบว่าเหมือนแบบไปวาดรูปที่นั่นที่นี่ไปโชว์คนนั้นคนนี้คนนู้นนะมันก็เลยน่าจะกลายเป็นสิ่งที่เราชอบไปเลยอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำ ไปโดยปริยายอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วเรามาเลือก ที่จะเรียนด้านวาดรูปเป็นจริงเป็นจังก็ตอนที่แบบเรามาคิดคำนวณว่า งานอดิเรกของเราคืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยดูแล้วเราคิดว่าวาดรูปอะเราวาดบ่อยที่สุดละ เราก็เลยลงวาดรูปเป็นอันดับแรกนะ
โดยครูโดมเป็นคนจุดประกายคนแรกนะหรือว่า
ครูที่จุดประกายคนแรก
ที่คิดว่าอยากให้เรา
ที่ว่าวาดรูป น่าเป็นครูณัฐา น่าเป็นครูณัฐา
คนนี้เคยสัมภาษณ์ทีคุณคถาที่
ณัฐาสวยสด
ไม่ใช่คือเคยให้ข้อมูลทีตอนนั้นจำได้ที่โทรคุยกับติม
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยจุดประกายเรายังไง
เขา เมื่อก่อนวาดรูปไม่เป็น วาดรูปเป็นแต่ไม่มีความกล้าเขาก็บอกว่าลองสิไอ้อ้วนเมื่อก่อนจะชอบเรียกเราไอ้อ้วนอ้วนลองก่อน ไม่ลองจะไปรู้ได้ยังไง ลองก่อนถ้าทำไม่ได้ค่อยบอก ให้เราลองแล้วแบบมันเพลินเพลินดีอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกชอบเมื่อก่อนทำผ้าบาติก หยอดสีนั่นนี่อย่างเงี้ยชอบแล้วก็มาเป็นวาดเส้นอะไร แล้วก็มาเป็นแบบทำ พวกของ DIY อะไรเงี้ยกับเขาเรารู้สึกชอบแล้วเขาก็สอนเราเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องสีสอนเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมอะไรอย่างงี้ด้วย ให้เราแบบเป็นคนดีนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ให้สู้ชีวิตให้สู้ให้สู้ให้
ใช่
แต่เขาก็จะเรียกไอ้อ้วนแบบสนิทกันเล่นล้อเล่นๆใช่ไหมล้อเล่นๆ
ให้ ใช่ๆคือไอ้อ้วนนี่คือเขาเรียกปกติแต่ถ้าเกิดเรียกพรหมพัฒน์หรือว่าเรียกครูขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาเริ่มไม่พอใจ <chuckles> เขาจะเป็นแบบนั้น นะ
ทีนี้อีกนิดเดียวผม ขอเสริม หนึ่งที่ได้ยินคำว่า DIY กับตอนเรียนป.ตรีหรือป.ตรีป.โทก็ได้เรียนศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่แค่วาดอย่างเดียว มีปั้นมีภาพพิมพ์มีอะไรแล้วแต่นะครับมีงานออกแบบอะไรที่โอเควาดแล้วใช้ปาก แต่งานปั้นหรืองานที่ต้องมันต้องมีวิชาปั้นมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม ทำยังไงหรือ
<chuckles>
DIY ทำไปทำเขายังไง
ตอนปีหนึ่งเขาจะให้เวียนฐาน คือมีอยู่3ฐานคือฐานจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ แต่คอมพิวเตอร์มันได้เรียนทั้งปีอยู่ละ คือ เราก็จะต้องเวียนฐานเหมือนเพื่อนแล้วฐานวาดเนี่ยไม่เป็นไรแต่ฐานปั้นอ่ะ ก็คือเหมือน เราก็ใช้เทคนิคที่เราเคยทำตอนช่วงมปลายก็คือแกะสลักผักผลไม้อะ เอามา ร่วม adapt ด้วยก็หมายถึงว่าเหมือนเรามีดินอยู่ดินหนึ่งให้เขาทำเป็นสี่เหลี่ยมให้ ก้อนใหญ่ๆ แล้วเราก็ค่อยๆใช้มีดแกะสลักค่อยๆแกะ แกะเป็นตัว
ใช้ปาก ใช้ปากทำ
ใช่ใช่ แกะเป็นตัว ประมาณนั้นส่วนภาพพิมพ์ก็เราก็ทำเหมือนเพื่อนแต่ว่าแค่แบบว่า เพื่อนก็ต้องช่วยบ้างเพราะมันเป็นสารเคมีอะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่า อย่างประติมากรรมอันเนี้ยทำเอง ใช่
แค่ขึ้นโครงให้เป็น
เพื่อนขึ้นโครงให้เฉยๆ
จะกลมหรือจะเหลี่ยมก็แล้วแต่